อันนี้เราก็จะมารีวิวลูกบอลกัน เป็นลูกบอลที่แบบมหัศจรรย์มากนะคะ เห็นมันจะเป็นลูกบอลธรรมดาใช่ไหมคะ ตรงนั้นจะเป็นจุดๆมันเป็นกลมๆทุกคนจะต้องคิดว่ามันต้องมีเพลงออกมาแน่ๆเลย เดี๋ยวจะให้ผู้ทดลองนะคะ คือพี่ตังค่ะ พี่ตังถือหน่อย ถือหน่อย โอเค ถือแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคให้อันนี้เป็นผู้ทดลองของเรา มันจะสั่น นะคะ